ทุกคนค่ะจำได้ไหมเอ่ยที่เราได้ทดลองมนตราไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตให้ดูว่า
ไฟไหม้แล้ว ซึ่งอันนี้จะเป็น
7 วันผ่านไปนะคะ
เรามาดูกันนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับต้นมะพร้าวของเราบ้าง
วันที่เท่าไหร่วันนี้ 14 กุมภา
ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ และสำหรับวันนี้นะคะ
ทดลองวันแรก
เรามาติดตามผลการทดลองของเราว่าต้นมะพร้าวของเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
เอาน้ำปุ๋ยคนละลาย
อันนี้คือละลายปุ๋ย
วันนี้ผ่านไป7 วัน อันนี้คือ ทุกคนจะมองว่าตายแล้วนะครับอันนี้นะ ผ่านไป7 วันคือชุดแรก แต่มันสู้ครับมันแทงยอดแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง
แหว่งให้ดูหน่อย
นี่ไงไม่เห็นว่าคือเขียว มันไม่ตาย เนี่ยครับ เริ่มแทงยอดใหม่กัน แล้วก็ จะมีบางต้นที่รากออกแล้ว รากใหม่ออก เนี่ยครับรากใหม่ออก นี่ผ่านไปแล้ว7 วันนะครับ คือราก
นี่รากใหม่
ใช่เนี่ยเห็น
เนี่ ยตามจุดเนี่ยค่ะ
อันเนี้ยเนี่ย
อันนี้ด้วยหมุนหน่อยนี่ เนี่ยอันนี้ก็รากใหม่นะ
ยอดแทงใหม่อันนี้คือ
อันนี้ก็รากลงดินนะนี่
ของเราจะเป็นช่วยบำรุงรากรากแข็งแรงครับเนี่ยครับแตกรากใหม่หมดแล้ว พวกที่แตกรากใหม่นี่คือยังไงก็รอดแน่นอนครับ
มันก็กลัวโดนไม่รู้
เนี่ยครับอันนี้คือแตกรากใหม่ อันนี้คือยอดใหม่มัน เนี่ยครับเล็กๆเนี่ย
แหวกใหม่ที
เล็กๆเนี่ยครับ
อันนี้ค่ะคือยอดใหม่
อันนี้คือ หลังใส่ปุ๋ยมน
7 วัน 14 15 15นับเป็น1วันถูกไหม15 16 17 18 19 20วันนี้วันที่21 7วันพอดี ส่วนอันนี้คือกลุ่มที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมนตา
ครับแต่ที่เราคัดเขียวๆไว้
มูลค้างคาวของเรานะคะ ใช้วิธีรดน้ำอย่างเดียว
เนี่ยครับจะเห็นว่ารากไม่แตกนี่คือเขียวๆนะเขียวๆถ้าใครดูคลิปแรกก็คืออันนี้เขียวๆ แต่รากจะไม่แตก
อันนู้นก็ได้นั่นก็เขียว ริมสุดน่ะ อันตัวบนน่ะนั่นน่ะเขียว เรามาดูกันว่า
เนี่ยครับ รากใหม่จะยังไม่ออก จะเป็นแต่รากเก่าๆ เนี่ย
อันนี้ชัดดีว่ะ
อันนี้ครับ แต่ตัวที่
ไหนเอากะลาที่ใส่ปุ๋ยกับไม่ใส่ปุ๋ยเมื่อกี้มาเทียบกันดีกว่า
อันเนี้ย เนี่ย
โอ้โห นี่แค่ 7 วันเองนะคะ บอกแล้วว่ามนตรามูลค้างคาวของเราเป็นสูตรระเบิดดินขยายรากค่ะ
อันนี้คือใส่
โอเค อันนี้คือใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้คือรากใหม่
รากใหม่
อันนี้ก็รากแทงใหม่
ใช่อันนี้รากใหม่รากใหม่ทั้งหมด
อันนี้ก็รากใหม่แต่ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะคะ
ครับผม
ไม่มีเลยไม่ใช่ว่ามันจะตายนะ มันไม่ตายนะ เพราะมันได้น้ำ
แต่แค่ว่า
แต่แค่ว่าการขยายรากของมันอาจจะช้ากว่า
การโตของมันจะช้ากว่า
ได้ปุ๋ยมนตราไป
เนี่ยครับอันนี้อ่ะเนี่ยลูกเนี่ยก็ไม่มี
เรามีทั้งหมด9ลูกใช่ปะที่ไม่ได้
เนี่ย ไม่มีเลยสักลูกครับไม่มีรากใหม่
โอเค
นี่คือรดน้ำอย่างเดียวนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยกลับไปเทียบใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวจะมารดน้ำฝั่งนี้
ลองดูอันนี้ก็ได้ อันเนี้ยเริ่มแทงออกมาแล้ว เนี่ย เริ่มแทงออกมาแล้ว
รากใหม่มันจะแบบหัวแดงๆเนาะ
ใช่เดี๋ยวหยิบให้ดูนี่ แป๊บนึง อันนี้มาโดนโคน
อันนี้มีเชื้อราด้วย
อันนี้มาโดนโคนอ่ะอันเนี้ย
ลูกที่
เนี่ยครับแทงใหม่ เชื้อรากที่เพิ่งแทงใหม่ละ
ส่วนมากลูกที่มีเชื้อรา มันก็ต้องแบบดูแลเชื้อราของมันก่อนปะ
ใช่
มันถึงจะแบบเริ่มที่จะแทงยอดใหม่รากใหม่
เนี่ยอ่ะ หยิบได้ดูเลยเนี่ย
โอเคค่ะ
จะเห็นชัด
เออทุกลูกเลยอะ แต่ตรงนู้นไม่มีเลยนะ
อ่ะ อันเนี้ย เนี่ยเพิ่งแทงใหม่ทั้งนั้น
อืม
ความแตกต่างกับใส่กับไม่ใส่นะครับในคลิปนี้ในคลิปแรกที่เราฟื้นนี่ดูรากพร้อมลงแล้วแข็งแรงแล้วต่อให้ใบเขาจะเป็นอย่างนี้ก็ช่างเถอะแต่ยอดแทงใหม่นี่คือแข็งแรงแล้วแล้วรากเขาพร้อมไปอันนี้คือพร้อมลง
เออแต่ยอดมันแทงนะ
เนี่ยครับทุกต้นเลย นี่ ทุกต้นเลย ให้ดูได้เลย เนี่ยครับ
อืม
เนี่ยพอรากพอมันฟื้นแล้วรากมันเดินขนาดเนี้ยเราไปปลูกยังไงก็ไม่ตายครับ เนี่ยครับหยิบได้ดูทุกต้น เพราะเราใส่เองกับมือครับ ส่วนมากเราจะคัดแบบนี้ไปลงครับที่ฟื้นแล้วเต็มที่ ที่มีแต่ราก เนี่ยครับข้างในที่ฟื้นแล้วเต็มที่ เนี่ยครับที่มีรากเต็มที่แล้ว แค่นั้นที่จะไปลงดินก่อน
โอเค
เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับอันนี้เว้นมาแล้ว7 วัน ว่าพอ15 วัน1 เดือนจะเป็นยังไงกับกรณีนะครับ ส่วนอันนี้ รดน้ำอยู่วันที่7รากยังไม่ออก อันนู้นรดน้ำอยู่
ลบไปเลยไม่เป็นไร ที่จะตั้ง
เผื่ออะไรคนจะบอกว่ามันขาดน้ำ แต่บางคนก็จะบอกว่ามันขาดน้ำหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าว่ามันไม่ได้เป็นโรคอันนี้ครับไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วลดให้ดูเลย
ตอนเอามามันมีอาการขาดน้ำอยู่เป็นบางต้น เพราะว่ากะลาแห้ง แต่ต้นที่ไม่ขาดน้ำก็มี เพราะว่ามันมีเชื้อราติดมา แสดงว่าเขาต้องได้รับความชื้นเกินไปเนาะ ถึงจะขึ้นเชื้อราขนาดนั้นอะ
ไม่ มันอยู่ที่ดินของเขาด้วย
แล้วก็ดินด้วย โอเค
นี่แค่ 7 วันผ่านไปเองนะคะทุกคน ยังไม่ครบตามกำหนดที่เราตั้งเป้าหมายไว้เลย สังเกตไหมคะว่าต้นมะพร้าวที่ได้รับการใส่มนตรามูลค้างคาวนะคะ มีการขยายรากเกิดขึ้น แล้วก็ยอดแทงขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ แล้วต้นก็ฟื้นขึ้นมาเยอะเลย ส่วนต้นไหนที่อาการค่อนข้างจะน็อกแล้ว แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะ ฝากติดตามการทดลองของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าคลิปหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากกว่านี้แน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ